อ่าสวัสดีครับพี่น้องมา วันนี้มนชีวิตคนไตต่างแดนนะครับกินน้ำพริกคือเก่าครับ น้ำพริกก็ก็มีเห็ดปวกคั่วเห็ดปวกซิ่งนะฮะ
การ
อันนี้คือ ใบเตยทะเลนะครับ แล้วอันนี้อะไรอ่ะ
การ
ไม่ใช่
การหน้า
หน่อไม้หวาน
น้องไม่วันชดชดนี่
อืม นี่
พักกันครับพี่น้อง
อ้าวก็ไม่ได้ถ่ายพักการได้ไหนอ่ะถ่ายก็เลย
ฮัลโหล เนื้อ
อืม โอเค มามากินนะกินนะ
กินนะพี่น้อง
อืม
นี่โน
ต้องไม่เอาก็ได้อันนี้เอาไว้ก่อน เอาไว้เติม
เปิ่นกินไป
อืมพอนะ
เอาลงไปแค่วันเนี่ย
เฮ็ดสิ่ง
อืม อืม ให้ชิมอร่อยงั้นให้ปลุกนะ
ชิ้น
มันหน่อไม่หวาน
อืม
อืม อันนี้เขาไปรำเอาไปเผา ร้อน ผักกาดอ่อน ลมแรงนิดนึงครับ
เจ้านั้นเปิ้นที่กินนั่นมา ไปยามกินพวกนึงกับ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 ไม่เจ
บอกว่าตอนมันมา ไม่ต้อง แล้วใบเตยทะเลครับ อืม อร่อยมาก ลอกดู
หลักสูตรการนั่งหนุ่มเขามันคำนี้เรียนนะ มอมากว่ะ เขาพอกเช่นมังเข้มหนาวเออ
เขาก็มันพริก สุดยอด ก็หมักซาก็สุดยอดกินได้ทั้งต้นนะครับ
ไอ้พวกกับพวกกับมันคือชอบตอนนี้คือนะ
อืมหนังบ้านหนังเฮ็ดทางนะ
เล่าอะไร เออเล่าอะไรเขาเนี่ยร่างหัวนะ
ถ้าเออดีต้องตัวน้อยไปฮะ ป้ามา นี่หนูไม่มานะ แปดกันเยอะไหน
เก็บด้วยอยู่
มันเลยลึกแบนบ่ แล้วก็มัน อืม เฮ้ย อืม อร่อยเห็ดต้องอร่อย มันจะเหนียวเหนียว ไม่ใช้ขิงกระเทียมเยอะๆนะฮะผัดจนแห้ง กินเหมือนเนื้อเหลียดเร็วทอดเลย อืม สุดยอด ถ้าเกิดถ่ายคลิปในในวันแล้วมันจะมืดครับ มันไม่ถ่าย อืม อันนี้ถ้าเกิดไม่กินเดียวนะเดี๋ยวมันก็แก่ เห็นเขาว่างั้นนะครับ ทิ้งไว้สักพักเดี๋ยวจะมันมันมันแก่เร็วจะมันกินไม่ได้ อืม เนาะ มาเลย มาหมูกินข้าว ผักงามงาม นี่น้ำพริกต้องมีผักหลายอย่างนะครับน้องแซ่บ หน่อไม้หวานคือเป็นสุดยอด อืม ถ้ากลับมาเหนือๆแล้วกินน้ำพริกถั่วเน่าสุดยอดเลยครับ นี่ <coughs> ช่องพี่น้อง <coughs> ช่องพี่น้องคนสวยมาแล้วครับ มา เขามีหน่อไม้หวานยำหน่อไม้หวานเผาด้วย หาหมอจุบประมวลก่อน เร็วๆมาก็อยากกินข้าวเร็วค่อยกินมา จุบก่อนเดี๋ยว จุบก่อนอืมจุบก่อนจุบก่อน เจ้าดีก่อนเปล่า
ค่ะ หมูน้อย
ไอ้หมอนเนี่ยนะก็มันก็กินหมดไอ้หมอนก็ไม่ต้องกิน
อันก้านสูงมากกว่า
ไอ้ปองถ่ายรูปก็มา
มาเวอร์
เหรออืม แบบเด็กกับหัว
แล้วอยู่นั่นได้หัว
อืม
มาถ่ายเรื่องก็
เฮ้มาน่ะ
ก็ยังอ่ะ
อ๋อสีนั่นด้วย
แม่มาแล้วเหรอ
ไม่กลัวนะแม่ ไม่กลัว นี่เหรอน้องไม่วานใช่
อืมเหมือนเหมือน
เธอมา อ๋อตรงไหนนี่
อืมอืมมาอืม
นี่นะนุ่มๆนุ่ม
เมื่อจะคำแล้ว
มันผีนะ
หืม กินอ่ะกินอ่ะคุณอ่ะเขากินอ่ะ น้ำพริก มา อืม ฮะ
อันก้านั่งหนูคำเนี่ย ตั้งตั้งแค่นั้น
อืมจอมันข้าวเหนียว มาวางน้ำไม่เลย ไม่หายนะชาวชงตัว ให้พักแค่แค่กับแก้วมา
นี่ค่ะเขาเมื่อไหร่เนี่ยเขาเมื่อมีสองคำ
อืม
เมื่อมีสองคำ
อืม
มีสองคำนี่แหละ
มีอย่างวะ เขาเสียงไม่มากกว่าลูกอืม อืม เจ้าที่ข้าวก่อน
ได้เลยค่ะ
อืม อร่อย สุดยอดครับพี่น้องเนาะวันชีวิตคนไตหลังเรียนก็เลยลาไปก่อนนะครับ กับน้ำพริกแล้วก็เห็ดชิงอร่อยอร่อยเลย ตอนนี้มนจะ ทำคลิปที่พี่น้องชอบดูคลิปไหนอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ามนก็ต้องหิวด้วยเนาะถ้าเกิดว่ามนไม่หิวแล้วมาทำมันก็จะ มันก็จะดูไม่ดีใช่ไหมครับมันก็จะต้องดูคอนเทนต์อะไรที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าที่มนกินทุกวันนี้เป็นอาหารประจำบ้านของมนแล้วก็ลื้อรูอะไรลื้อรูนั้นนะครับผักก็เหมือนกันนะครับเนาะอันนี้คือผักก้านนานะครับผักก้านนานะเขาเรียกว่า ผักก้านกากกากนี่คือมันเหมือนเหมือนกับช้อนนะพี่น้อง เหมือนกับช้อนเหมือนกับไม่รู้เราพูดไม่เป็นอะ กากตักข้าวตักผักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืมมันมาว่าผัก ผักไปผักน่องเลยครับเจ้าดีครับ
ครับ
เจ้าดีข้าวก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
อืม